ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งกันยายน โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไปชมกันเลยใบนี้ครับผม เดี๋ยวท่านดับ ดับตัวเดียว ดับตัวเดียว ดับ รอสนอดับร้อยสิบหน่วย ดับรอสนอดับร้อยสิบนะ เบ่งปันดับศูนย์ เบ่งปัน เบ่งปันดับศูนย์ เบ่งปันดับศูนย์ ต่อไป ครับผมใบนี้ Sky สิบล่าง สี่หก เจ็ดสาม สี่หกเจ็ดสาม สี่หกเจ็ดสาม สี่ตัวนะแบ่งปันสี่ ตัวให้พิจารณา สี่หก เจ็ดสาม แนวทางแนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมแนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ นาคิโน ดับล่าง นาคิโนดับล่าง เบ่งปัน ดับสี่นะเบ่งปันดับสี่อดีตที่แล้วดับพัน ในทันที่แล้วหกสามดับสี่พัน ในทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน ดับแปด ดับแปด แนวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันดับแปดตัวเดียวนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ สามตัว สามตัวตด สามตัวตด ก็แบ่งปันสามห้าหนึ่ง จับคู่กับ สองสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ ชุดสามตัวคูณหกประตู ต่อไปครับผมใบนี้ อาชีพ แนวทางสิบล่าง หนึ่งสอง หกเก้า หนึ่งสองหกเก้า ทุกทีท่านผู้ชมใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะ อดีตที่แล้วนะท่านผู้ชม ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางเด่นสองตัวล่าง เด่นสองตัวล่าง แบบห้าตัว ก็คือสิบหน่วยล่าง สี่ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง สี่ห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ท่านผู้ชม ก็แบ่งปันห้าตัวนะ แบ่งปันห้าตัวให้ พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ หลักสิบบน หลักสิบบนท่านผู้ชมใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะ อดีตที่แล้วสรุปแล้วหลักสิบผ่านไหมเอ่ยมิกหน่วยสาลิกา แปดหกห้าสรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่านหก ผ่านหกนะท่านผู้ชม ในท่านใหม่นี้ครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสอง ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันเรียนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี่สูตรชูนนะสี่สูตรชูน ต่อไปครับผมใบนี้แต้มรวมสิบหน่วย แต้มรวมสิบหน่วย ก็แบ่งปัน ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะสรุปแล้วผ่าน ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองผ่าน สรุปแล้ว พันหนึ่ง หกห้า แปดหกห้าผ่านเต็มหนึ่ง แล้วท่านใหม่นี้ครับผม แบ่งปันเต็มหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปด แล้วท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน เจ็ดตัวเจ็ดเต็มนะเต็มรวมสิบหน่วยบน เต็มรวมสิบหน่วยบน เจ็ดตัวนะเจ็ดตัวเจ็ดแต้ม ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางดับ คู่สองตัวบูนนาคิโน ท่านผู้ชม ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะเราไปชม แนวทางที่แล้วก่อนสรุปแล้ว ดับผ่านนะ ดับผ่าน ขาดหกห้า ขาดหกห้าสรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้กระผม ศูนย์สามหนึ่งสอง ศูนย์สามหนึ่งสองสองหนึ่ง สามศูนย์สี่เก้าห้าแปดหกเจ็ด เจ็ดหกแปดห้าเก้าสี่ คู่ดับ สอง ตัวบน คู่ดับสองตัวบน ต่อไปครับผมใบนี้สิบล่าง สิบล่างแบบสี่ตัวห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง ห้าเจ็ดศูนย์และกันหนึ่ง ใบนี้ครับผม วัน วันนเรศวร ก็แบ่งปัน เต็มล่างนะ แบ่งปันเต็มล่างให้พิจารณา สองห้า หก แปด สองห้าหกแปด สี่ตัวสี่แต้ม สี่ตัวสี่แต้ม ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ร้อยสิบหน่วยแบบสี่ตัว สี่ห้าหกหนึ่ง สี่ห้าหกหนึ่ง สี่ตัวนะแบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมเอกเมืองย่า สิบบนชูน สิบบนชูน สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองแปดศูนย์หนึ่งสี่ชุนกับ ศูนย์สามสี่หก ก็ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์สองตัว ต่อไปครับผมใบนี้สิบบนชน สามสูตร สูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง สูตรที่สาม ศูนย์ศูนย์สองสามสี่ห้าเก้า ศูนย์สองสามสี่ห้าเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันหลักหน่วย หลักหน่วย หลักหน่วยหกตัวนะท่านผู้ชม อดีตผ่าน บางครั้ง หลายตัวบางครั้งน้อยตัว เป็นแนวทาง ชูหลักหน่วยนะ เอกนัน เอกนันเจ้าของแนวทาง หลักหน่วย หนึ่งสาม ห้าหกเจ็ดสอง หนึ่งสามห้าหกเจ็ด สองท่านผู้ชม ยังไงก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผม ใบนี้ เคปหน้าจอนะท่านเคปหน้าจอได้นะ ใบนี้ครับเอกนัน เด่นบุญ ท่านก็แบ่งปัน แปดสี่ แปดสี่ ในทันที่แล้วห้าหนึ่ง ผ่านห้า ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน แปดสี่ แปดสี่ ต่อไปครับผม ใบนี้ เวียงพิง แนวทางดับ หน่วยบน ดับหนึ่ง ดับตัวเดียวหนึ่ง ดับตัวเดียวหนึ่งดับหนึ่งตัวเดียว เวียงพิงนะ เวียงพิง เจ้าของแนวทาง ใบนี้ครับ แนวทางครบล่าง สี่ห้าเจ็ด แปดศูนย์หนึ่ง สี่ห้าเจ็ด แปดศูนย์หนึ่ง สี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง ต่อไปครับผม แสงเดือน แสงเดือน แปดห้าเก้าสี่เจ็ดห้า เก้าสามเก้าเก้าศูนย์เจ็ด แปดเก้าศูนย์ห้าเก้าหก แสงเดือน แสงเดือน เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้ว อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วย ใบนี้ครับ เวียงพิงดับหลักร้อย ดับเจ็ด ดับตัวเดียวเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียว ดับหนึ่งตัวก็เหลือ เก้าตัว ไปต่อ ไปนี่ครับผมหลักร้อยบนแบบ สามตัว หลักร้อยบน แบบสามตัวแปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง อดีตผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสิบหน่วย สองตัว บนล่าง หนึ่งห้าหกแปด หนึ่งห้าหกแล้วก็แปด สี่ตัวนะ แบ่งปันสี่ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง หลักหน่วยล่าง Sky หลักหน่วย สองสูตรชูน สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สอง สี่เก้าศูนย์หนึ่งกับหกเก้าศูนย์สามสรุปแล้ว ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับหลักสิบ สองตัว ดับ ดับเจ็ด ดับเจ็ดแล้วก็ดับห้า ดับเจ็ดดับห้านะ ก็เหลือเด่นที่ แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก ดับไปสองตัวก็เหลือ แปดตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ร้อยสิบหน่วย รอสอนอ ก็แบ่งปัน ก็แบ่งปันห้าแบ่งปันห้าตัวเดียว ก็แบ่งปันตัวเดียวห้าอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปัน สอง สองสูตรชูนสิบหน่วย เน้นหนึ่งกับสี่ สิบบนนะท่านผู้ชมสิบบนสองสูตรนะไม่ใช่สิบหน่วยนะ ชาวโรดสองสูตรหลักสิบชูน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเน้นหนึ่งสี่นะ เน้นหนึ่งแล้วก็สี่ ไปต่อครับผม ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหลักสิบนะ หลักสิบ ก็แบ่งปัน สองสูตรชูน ฝั่งซ้ายฝั่งขวา สามสี่สามสี่ ชูนหลักสิบ สบนะท่านผู้ชม สบ สิบบนนะ อดีตที่แล้วผ่านหกนะอดีตที่แล้ว ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางหลัก หลักร้อยสองสูตรชูน เบ่งปันหกแปด สูตรที่หนึ่งและก็สูตรที่สอง ชูนหกแปด สองสูตรชูนหกชูนแปด ท่านผู้ชมคลิปนี้เรา เจอกันเพียงเท่านี้เนาะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณ และก็ขอสวัสดีครับผม